เฉลยออนไลน์ครั้งที่สองนะครับ วิชาเคมี วันนี้จะเป็นเรื่องของกฎของชาญนะครับ กฎของชาญจะศึกษาสองตัวแปรก็คือ V ก็คือปริมาตรนะครับกับ T นะครับก็คือความดัน ซึ่งจากความสัมพันธ์นะครับ V จะแปรผันตรงตาม T หมายความว่าถ้า V นะปริมาตรเพิ่มขึ้นอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ถ้า V ปริมาตรลดลงนะครับ T ก็คืออุณหภูมิจะลดลงด้วยนะครับ ซึ่งจะใช้สมการนะครับก็คือ V หนึ่ง T หนึ่ง เท่ากับ V สอง ส่วน T สอง นะครับ จะใช้สมการนี้ซึ่งกำหนดว่าเมื่อนะครับความดันหรือว่าตัว P นะครับกับ N ก็คือจำนวนโมลคงที่นะครับ โดยที่เน้นก็คือดอกจันไว้นะครับก็คืออุณหภูมินะครับ อุณหภูมิจะใช้หน่วยของเคลวินนะครับ ถ้าโจทย์ให้ในหน่วยอื่นนะครับ เป็นองศาเซลเซียสนะครับ ก็จะใช้สูตรก็คือ K เท่ากับองศาเซลเซียสบวกด้วย สองเจ็ดสาม นะครับ ก็จะได้หน่วยของเคลวินออกมานะครับ เฉลยออนไลน์ครั้งที่สองนะครับ ข้อที่หนึ่ง จากโจทย์นะครับ แก๊สไฮโดรเจนมีความดัน ห้าร้อย มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ความดันก็คือตัว P เท่ากับ ห้าร้อย มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ต่อไปก็คือ สามร้อย เคลวินนะครับ สามร้อย เคลวินนี้ก็คือตัว ที หนึ่ง นะครับ เขียนว่า ที หนึ่ง เท่ากับ สามร้อย เคลวินนะครับ แทนค่า ต่อไป วี หนึ่ง นะครับ เท่ากับ แปดร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร โจทย์นะครับ บอกว่าถ้าต้องการลดปริมาตรร้อยละสิบ หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่าเดิมนะครับ ปริมาตร วี หนึ่ง นะครับ มีอยู่ แปดร้อย นะครับ ลดลง สิบ นะครับ ก็คือจะเหลือ เก้าสิบ นะครับ ตรงนี้ก็คือมาจาก หนึ่งร้อย นะครับ ลดลง สิบ ก็คือลบสิบ จะได้ เก้าสิบ นะครับ เปอร์เซ็นต์ ต้องเอา แปดร้อย นะครับ คูณด้วย เก้าสิบ แล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อย นะครับ จะได้เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้ก็คือจะได้ปริมาตรของ วี สอง นะครับ วี สอง เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร จากนั้นนะครับ โจทย์ถามว่าจะต้องใช้อุณหภูมินะครับ กี่องศาเซลเซียส กี่องศาเซลเซียสนะครับ ก็คือตัว ที สอง นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ แม้โจทย์จะถามนะครับ เป็นองศาเซลเซียส แต่ว่ากำหนดไว้ว่ากฎของชาญนะครับ กฎของชาญจะต้องใช้อุณหภูมินะครับ ในหน่วยของเคลวินเท่านั้นนะครับ เราเปลี่ยนเป็นเคลวินก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนมาเป็นองศาเซลเซียสนะครับ จากนั้นใช้สูตรนะครับ กฎของชาญก็คือ วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน ที สอง นะครับ แทนค่า ที หนึ่ง เท่ากับ สาม วี หนึ่ง เท่ากับ แปดร้อย นะครับ แปดร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ที หนึ่ง เท่ากับ สามร้อย เคลวิน วี สอง เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร หา ที สอง นะครับ ที สอง นี้จะได้ในหน่วยของเคลวิน จากนั้นก็ย้ายข้างสมการนะครับ ที สอง จะได้เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ คูณกับแปด คูณกับ สามร้อย เคลวิน หารด้วย แปดร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ หน่วยของลูกบาศก์เซนติเมตรเหมือนกันนะครับ ตัดหน่วยทิ้งนะครับ ศูนย์ตรงนี้นะครับ ตัดออกแล้วก็ แปด นะครับ หาร เจ็ดสิบสอง จะได้ เก้า นะครับ จะได้ เก้าสิบ นะครับ คูณด้วย สาม นะครับ คำตอบที่ได้ก็คือ ที สอง นะครับ เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบ เคลวิน ซึ่งยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะ เพราะว่าโจทย์อยากรู้ในหน่วยขององศาเซลเซียสนะครับ ดังนั้นจึงใช้นะครับ สมการนะครับ เปลี่ยนหน่วยเป็นองศาเซลเซียสนะครับ โดยใช้องศาเซลเซียสเท่ากับ K ลบด้วย สองเจ็ดสาม นะครับ ก็แทนค่านะครับ K ก็คือได้ สองเจ็ดศูนย์ เคลวิน ตรงนี้นะครับ ลบด้วย สองเจ็ดสาม ครับ อุณหภูมิจะได้เท่ากับลบ สาม องศาเซลเซียสนะครับ สรุปว่าดังนั้น ดังนั้นนะครับ จะต้องใช้อุณหภูมินะครับ ลบสาม องศาเซลเซียสครับ เฉลยข้อที่สองนะครับ แก๊สออกซิเจนมีปริมาตรนะครับ ที่ เอส ที พี คำว่า เอส ที พี นะครับ ก็คือเป็นค่ามาตรฐานครับ จะมีค่าอุณหภูมิเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน หรือ ศูนย์ องศาเซลเซียส หรือว่า P นะครับ ก็คือความดันเท่ากับ หนึ่ง เอ ที เอ็ม หรือว่า เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอด หรือ เจ็ดสิบหก เซนติเมตรประหลอดนะครับ จากนั้นดูจากโจทย์นะครับ โจทย์บอกว่า ที่ เอส ที พี นะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้ก็คือตัว V นะครับ วี หนึ่ง วี หนึ่ง จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิก็คือ ที หนึ่ง จะเท่ากับ สองเจ็ดสาม นะ เพราะว่าโจทย์บอกว่า ที่ เอส ที พี นะครับ ก็คืออุณหภูมิจะเท่ากับ สองเจ็ดสาม เคลวิน จากนั้นบอกว่าปริมาตรนะครับจะเท่าไหร่ก็คือ วี สอง นะครับ ตรงนี้ถามหา วี สอง นะครับ วี สอง ก็คือหาคำ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส คือหน่วยของอุณหภูมิก็คือ ที สอง นะครับ เท่ากับ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส แต่เราใช้แทนในสูตรไม่ได้นะ เพราะว่ากำหนดว่ากฎของชาญนะครับ อุณหภูมิจะต้องใช้ในหน่วยของเคลวิน ก็คือเอา ยี่สิบห้า บวกด้วย สองเจ็ดสาม นะครับ จะได้คำตอบเท่ากับ สองเก้าแปด เคลวิน ที สอง เท่ากับ สองเก้าแปด เคลวิน นะครับ จากนั้นเอามาแทนค่านะครับ จากสมการนะครับจะได้เท่ากับ วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง นะครับ เท่ากับ วี สอง ส่วน ที สอง แทนค่านะครับ วี หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ที หนึ่ง นะครับ เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน วี สอง นะครับ หาแล้วก็ ที สอง นะครับ เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบแปด เคลวิน จากนั้นย้ายข้างสมการครับ วี สอง จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ คูณด้วย สองร้อยเก้าสิบแปด เคลวิน หารด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวินนะครับ หน่วยของเคลวินเหมือนกันนะครับ ตัดทิ้ง จากนั้นคิดเลขนะครับ จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบจุดเก้าแปดเก้า นะครับ ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือประมาณนะครับ วี สอง ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ สรุปว่าดังนั้นจะมีแก๊สออกซิเจนนะครับ ปริมาตร หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ลูกบาศก์เซนติเมตร ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ดังนั้นจะมีแก๊สออกซิเจนนะครับ ปริมาตร หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ข้อที่สามนะครับ จากโจทย์บอกว่าแก๊สไฮโดรเจนนะครับ ปริมาตรเท่าใดถามหาปริมาตรก็คือ วี หนึ่ง นะครับ ถามว่า วี หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ต่อไปดูที่อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิก็คือ T นะครับ ตัว T ที หนึ่ง เท่ากับ สามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ เปลี่ยนหน่วยให้เป็นเคลวิน โดยเอามาบวก สองเจ็ดสาม นะครับ จะเท่ากับ สามร้อยสาม เคลวินนะครับ ตรงนี้เขียนแทนค่านะครับ วี หนึ่ง หานะครับ ที หนึ่ง เท่ากับ สามร้อยสาม นะครับ เคลวิน ถ้าอุณหภูมิเป็น สอง เท่านะครับ สอง เท่าในที่นี้หมายความว่า สอง เท่าจากเดิมนะครับ ที หนึ่ง เท่ากับ สามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ สอง เท่าของ สามสิบ นะครับ ก็คือคูณ สอง ไม่ใช่ สอง เท่าของ สามร้อยสาม ที่เป็นเคลวินนะครับ สอง เท่านี้ก็คือ สอง เท่าของ สามสิบ เอา สามสิบ คูณ สอง จะได้เท่ากับ หกสิบ องศาเซลเซียสนะครับ จากนั้นเอามาเปลี่ยนหน่วยนะครับ จากองศาเซลเซียสนะครับ ที สอง เท่ากับ หกสิบ องศาเซลเซียส เปลี่ยนหน่วยนะครับ ก็คือบวกด้วย สองเจ็ดสาม นะครับ จะได้เท่ากับ สามร้อยสามสิบสาม เคลวินนะครับ จะได้เป็น ที สอง วี สอง ก็คือได้เท่ากับ ยี่สิบ ลิตรนะครับ จากนั้นแทนค่านะครับ สมการ โดยใช้สูตรนะครับ วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน ที สอง นะครับ แทนค่าสมการนะครับ วี หนึ่ง หานะครับ ที หนึ่ง ได้เท่ากับ สามร้อยสาม เคลวิน วี สอง นะครับ ได้เท่ากับ ยี่สิบ ลิตร ที สอง นะครับ ได้ สามร้อยสามสิบสาม เคลวิน จากนั้นย้ายข้างสมการนะครับ จะได้ วี หนึ่ง นะครับ เท่ากับ ยี่สิบ ลิตร คูณด้วย สามร้อยสาม เคลวิน นะครับ หารด้วย สามร้อยสามสิบสาม เคลวิน นะครับ ตัดหน่วยของเคลวินออกนะครับ จะได้เท่ากับ วี หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งแปด นะครับ สิบแปดจุดหนึ่งเก้าแปด ลิตร หรือว่าประมาณนะครับ วี หนึ่ง ประมาณ สิบแปด ลิตร นั่นเองนะครับ สรุปว่าดังนั้น แก๊สไฮโดรเจนนะครับ จะมีปริมาตร เท่ากับ สิบแปด ลิตรนะครับ ที่ สามสิบ องศาเซลเซียส ข้อที่สี่นะครับ แก๊ส เอ็น เอช สาม ก็คือแก๊สแอมโมเนียนะครับ ตัวนี้คือแอมโมเนีย มีปริมาตร หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ปริมาตรก็คือแทนด้วยตัว วี หนึ่ง นะครับ วี หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสอง ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ที่ ยี่สิบห้า องศา องศาเซลเซียสนะครับ ก็คืออุณหภูมินะตัว ที หนึ่ง แปลงค่านะครับ เป็นหน่วยเป็น ยี่สิบห้า บวกด้วย สองเจ็ดสาม นะครับ จะได้เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบแปด เคลวินนะครับ ถ้าเพิ่มอุณหภูมิขึ้น สิบ องศาเซลเซียสมาหมายความว่าจากเดิมนะครับ มีอยู่ ยี่สิบห้า นะครับ ที หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ เพิ่มขึ้น สิบ ก็คือบวกด้วย สิบ นะครับ จะได้เท่ากับ สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ที สอง เท่ากับ สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ เปลี่ยนให้เป็นเคลวินก็คือบวกด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ จะได้เท่ากับ สามร้อยแปด เคลวิน โจทย์ถามหาปริมาตรที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็คือ วี สอง นะครับ ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ จากนั้นนะครับ แทนค่านะครับสมการนะครับ โดยใช้สูตรครับ วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน ที สอง นะครับ แทนค่าสมการครับ วี หนึ่ง ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสอง ลูกบาศก์เซนติเมตร ที หนึ่ง นะครับ ได้เท่ากับ สองเก้าแปด เคลวินนะครับ วี สอง ได้โจทย์ให้หานะครับ โจทย์ให้หา วี สอง แล้วก็ ที สอง ได้เท่ากับ สามร้อยแปด เคลวินนะครับ จากนั้นย้ายข้างสมการนะครับ วี สอง จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสอง ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ คูณด้วย สามร้อยแปด เคลวิน หารด้วย สองร้อยเก้าสิบแปด เคลวินนะครับ เคลวินหน่วยของอุณหภูมิเหมือนกันนะครับ ตัดหน่วยทิ้ง แล้วก็คิดนะครับ คิดเลขจะได้เท่ากับ วี สอง ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเจ็ดห้าแปด นะครับ วี สอง จะได้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเจ็ดหก นะครับ ปัดตรงนี้นะครับขึ้นมา ก็จะได้ เจ็ดหก นะครับ ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะครับ โจทย์ถามว่าจะมีปริมาตรเปลี่ยนไปเท่าไหร่ ก็คือต้องเอา หาปริมาตรที่เปลี่ยนไปนะครับ หาปริมาตร ที่เปลี่ยนไป ต้องเอา วี สอง ลบด้วย วี หนึ่ง นะครับ ได้เท่ากับ วี สอง ก็คือ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ ตรงนี้นะครับ จุดหนึ่งหก จุดเจ็ดหก ลบด้วย วี หนึ่ง ของเราก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสอง ลูกบาศก์เซนติเมตร ได้คำตอบก็คือ สามจุดเจ็ดหก นะครับ ลูกบาศก์เซนติเมตร สรุปว่าดังนั้น ถ้าเพิ่มอุณหภูมินะครับ ขึ้น สิบ องศาเซลเซียสนะครับ จะมีปริมาตร เปลี่ยนไป สามจุดเจ็ดหก ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ หรือว่าใครจะปัดขึ้นนะเป็น สี่ ลูกบาศก์เซนติเมตรก็ได้นะครับ ข้อที่ห้านะ ข้อสุดท้ายนะครับ โจทย์บอกว่าแก๊สชนิดหนึ่งนะครับ เป็นแก๊สสมมุติ จะมีปริมาตรนะครับ ปริมาตรก็คือ วี หนึ่ง นะครับ แทนค่านะ วี หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตรนะครับ ที่ เอส ที พี ตรงนี้นะครับ ที่ เอส ที พี หมายความว่าอุณหภูมินะครับ T เท่ากับ สองเจ็ดสาม เคลวิน แล้วก็ P นะครับ ความดันเท่ากับ หนึ่ง เอ ที เอ็ม เราก็จะได้นะครับ ที หนึ่ง นะครับ ก็คือได้เท่ากับ สองเจ็ดสาม เคลวิน จากนั้นนะครับ อ่านโจทย์ไปนะครับ โจทย์จะบอกว่าแก๊สนี้จะมีปริมาตรเท่าใดนะครับ ถามหาปริมาตรเท่าใดก็คือหา วี สอง นะครับ ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสตัวนี้คือ ที สอง นะครับ อุณหภูมิที่สอง เท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ แต่ต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นเคลวินนะครับ โดยเอามาบวก สองเจ็ดสาม นะครับ จะได้เท่ากับ สองเก้าแปด เคลวิน จากนั้นนะครับ ใช้สมการนะครับ กฎของชาญนะครับ ก็คือ วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน ที สอง นะครับ แทนค่าสมการ วี หนึ่ง นะครับ วี หนึ่ง ได้เท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตร ที หนึ่ง นะครับ สองเจ็ดสาม เคลวิน เท่ากับ วี สอง โจทย์ให้หานะครับ แล้วก็ ที สอง นะครับ ได้เท่ากับ สองเก้าแปด เคลวิน นะครับ ย้ายข้างสมการนะครับ จะได้เท่ากับ วี สอง เท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตร คูณด้วย สองเก้าแปด เคลวิน นะครับ หารด้วย สองเจ็ดสาม เคลวิน หน่วยเคลวินนะครับ เหมือนกันนะครับ ตัดทิ้ง แล้วก็คิดเลขนะครับ จะได้ วี สอง ครับ วี สอง ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดสี่ห้า ลิตรนะครับ สรุปว่าดังนั้น แก๊สนี้จะมีปริมาตรเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดสี่ห้า ลิตร